ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมา วิเคราะห์สะท้อนคิดในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจะมีอายุครบปีที่ สามสิบสอง ในเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงนี้ ในฐานะที่ได้มีส่วนตั้งแต่ก่อตั้งบริหาร แล้วก็สนับสนุนต่อเนื่องกันมาตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีที่ก่อตั้ง มีความภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในลักษณะที่โตตามแผน แล้วก็โตเต็มแผน โดยที่มีความแน่วแน่ และมุ่งมั่น ที่ต้องการจะเห็น ในรูปแบบใหม่ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยสมัยใหม่ ที่สามารถก่อให้เกิดผล ตามภาระหน้าที่ของมหาวิทยาลัย ในระดับแนวหน้าแห่งหนึ่งของประเทศไทย แต่ถ้าผมจะพูดด้วยความภาคภูมิใจลอยๆก็ไม่เป็นรูปธรรมเพียงพอก็อยากจะเริ่มว่าสิ่งที่ผมภาคภูมิใจเป็นประเด็นแรกเลย ก็คือได้ใช้เวลาต่อเนื่องกันมาหลายปีกว่าที่จะประสบความสำเร็จในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่ามหาวิทยาลัย ในกำกับของรัฐ แล้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่รัฐบาลเห็นชอบให้จัดตั้งในรูปแบบนี้ ถามว่ารูปแบบนี้เนี่ยดียังไงถึงได้ทำให้ชาวมหาวิทยาลัยได้แสดงความต้องการต่อเนื่องแล้วก็มากยิ่งขึ้นแม้แต่ในปัจจุบันก็เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย มันเป็นแหล่งรวมผู้รู้ผู้เล่น ที่ในบรรดาองค์การทั้งหลายทั้งของรัฐและเอกชนเนี่ยไม่มีองค์การไหนที่จะเป็นแหล่งรวมผู้ทรงคุณวุฒิในศาสตร์แขนงต่างๆถ้าพูดถึงวุฒิก็เป็นวุฒิสูงสุดระดับปริญญาเอกปริญญาโทเนี่ยมากที่สุดถ้าเราจะให้คนเหล่านี้เนี่ยเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถเต็มที่แล้วก็ได้ประโยชน์เต็มตามที่เรามุ่งหวังเนี่ย ระบบงานของหน่วยงานเหล่านั้น ก็จะต้องให้ความเป็นอิสระต้องให้ความคล่องตัวต้องให้ความสนับสนุนเพื่อจะให้เขาใช้ศักยภาพและความพร้อมที่มีในตัวเขาเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรสูงสุด ซึ่งเมื่อได้เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐสิ่งที่เราได้มาทันทีแล้วก็เป็นปัจจัยที่จะก้าวไปสู่ความเป็นเลิศได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นอย่างน้อยก็มีสองเรื่องเลยฮะโดย กฎหมายรองรับเรื่องที่หนึ่งก็คือเมื่อไม่เป็นส่วนราชการบุคลากรของมหาวิทยาลัย ก็ไม่เป็นข้าราชการ แล้วก็ให้อำนาจในการบริหารบุคคลตั้งแต่บรรจุเข้ามากำหนดอัตรากำลังกำหนดเงินเดือนกำหนดความก้าวหน้าสวัสดิการค่าตอบแทนอะไรทั้งหลายเนี่ยยุติอยู่ในระดับสภามหาวิทยาลัยเอง ซึ่งอันเนี้ยทำให้เราสามารถที่จะสร้างระบบทรัพยากรบุคคลที่เป็นคนดีคนเก่งมีความรู้ความสามารถได้ตามเป้าหมายตั้งแต่แรกเลย เพราะเราสามารถจะใช้คนน้อยแต่ให้ค่าค่าตอบแทนสูง แล้วก็ใช้ระบบการบริหารงานที่ ให้กำลังใจแรงจูงใจที่จะให้เขาเนี่ยทุ่มเท ไม่ต้องพะวง กับการที่ไป หาหางานทำข้างนอก หรือต้องไปมี งานที่สองที่สามถึงจะอยู่ได้ เมื่อคนทุ่มเทและมีความสามารถด้วย มหาวิทยาลัยก็จะรับประโยชน์เต็ม แล้วก็ถูกกว่าซะอีก ในการที่จะมีคนเยอะๆ แต่เงินเดือนต่ำ ไม่สามารถจะแข่งกับใครได้ ไม่สามารถจะดึงดูดคนได้ ที่นี่ก็เลยกลายเป็นมหาวิทยาลัยหมายเลขหนึ่งที่แม้แต่ทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงอยู่ ตัวเลขก็ยังฟ้องอยู่ ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้ให้เงินเดือน สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของบรรดามหาวิทยาลัยที่มีอยู่ในประเทศไทย แล้วพอเขาตรวจสอบลึกลงไปเขาก็พบว่า แล้วผลงาน ที่เราได้จากการประเมินจากการที่คนทุ่มเทและมีคนเก่งอย่างนี้ ก็มีผลโดยตรง ไปสู่เรื่องการทำภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอนการวิจัยบริการวิชาการ ผลที่ตกไปถึงลูกศิษย์เรา นักศึกษาซึ่งกลายเป็นบัณฑิต ก็เป็นผลพวงจากสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น มันก็ทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ย สามารถที่จะเปิดสอน ระดับตรีโทเอกเกือบจะพร้อมกันได้เลย ด้วยความที่เรามีบุคลากรที่เข้าเกณฑ์ที่จะทำได้ ก็ไม่มีใครกล้ามาปฏิเสธ อันนี้เป็นความคล่องตัวประการแรกเลยที่เรา เป็นต้นแบบเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นมหาวิทยาลัยบุกเบิก แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นผล ประการที่สองคือเรื่องเงินครับ โดยปกติถ้าเป็นส่วนราชการก็ต้องใช้เงินงบประมาณ ถึงแม้จะมีกฎหมาย ที่จะให้ข้อยกเว้นว่าถ้าเป็นรายได้ ก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ให้ใช้ตามระเบียบของสภาได้เอง แล้วก็ถ้ามีเงินเหลือก็ไม่ต้องส่งคลัง มันก็เท่ากับให้มหาวิทยาลัยเนี่ยบริหารสองระบบ ระบบเงินงบประมาณแผ่นดินก็ใช้ตามระเบียบราชการ และระบบเงินเราเองก็ใช้ตามระเบียบคลัง และตามระเบียบของสภา ซึ่งในระบบเช่นนั้นก็พิสูจน์แล้ว ว่ามันไม่ก่อให้เกิดผลดี และมันก่อให้เกิดความซับซ้อนยุ่งยากในที่สุด คนก็เลยเอาเงินที่เป็นรายได้ควรจะคล่องตัวเนี่ยไปใช้แบบราชการอีก เพื่อไม่ต้องไปสร้างระเบียบใหม่ เมื่อเราได้เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะได้จากใครงบประมาณแผ่นดินที่มาถึงเราก็กลายเป็นเงินรายได้ทันที พอกลายเป็นเงินรายได้ก็ต้องใช้ตามระเบียบของเรา และก็กลายเป็นว่าคนที่จัดสรรงบประมาณก็กลายเป็นสภามหาวิทยาลัยเอง จริงอยู่บางส่วนเราต้องไปขอจากรัฐมา แต่รัฐเมื่อให้แล้ว ก็จะกลายเป็นเงินอุดหนุนทั่วไป แล้วรัฐเขาก็จะมาทำ post audit คือมาตรวจสอบภายหลัง ว่าเราใช้จ่ายเงินของรัฐไปเป็นประโยชน์ไม่ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีการ ทุจริตโกงกิน ถูกต้องตามระเบียบ ซึ่งมันก็เป็นระเบียบเราเองอะเพราะระเบียบที่สร้างขึ้นมามันไม่มีแล้วระเบียบราชการ มันเป็นระเบียบที่สภาออก สองเรื่องเนี่ยได้มีการวิจัยในระยะหลัง จาก หน่วยงานที่สนใจ ที่อยากจะเปรียบเทียบ achievement หรือว่าผลสัมฤทธิ์ ของมหาวิทยาลัยรูปนี้ทำไมโตเร็วทำไมถึง ได้แข่งขันได้เร็วทำไมเมื่อมีการจัดอันดับจึงขึ้นอันดับได้เร็ว ทำไมเพื่อเมื่อไปกำหนดว่าควรจะมี มหาวิทยาลัยวิจัยสำหรับประเทศไทย ก็ปรากฏว่าเราก็ได้รับเพียง สิบแปด ปีที่ก่อตั้งก็ได้เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยแล้ว ที่มันเร็วได้อย่างเนี้ย ไม่ใช่เป็นความสามารถของเราอย่างเดียว แต่เป็นเพราะระบบ ที่เราได้มาในฐานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐมันเอื้ออำนวย ที่เราจะ เดินเร็วได้อย่างนั้น ผมก็ถือว่าถ้ามอง ในเชิงผลประกอบการของมหาวิทยาลัยตามภารกิจ ในช่วง สามสิบสอง ปีเนี่ย ผมใช้คำย่อว่าโตตามแผนโตเต็มแผน ทำเต็มที่ในฐานะที่เป็นระบบใหม่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็จะทำให้คนอื่นที่จะทำตามต่อมาเนี่ยได้เป็นผลสำเร็จจึงทำให้มีการที่จะปรับเปลี่ยนมหาวิทยาลัยที่เป็นส่วนราชการออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยจะหมดอยู่แล้ว ยกเว้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยดั้งเดิม คือราชภัฏราชมงคล แต่ถ้าเป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยดั้งเดิมเนี่ยเกือบจะหมดแล้ว ยี่สิบ กว่าแห่งมีอยู่ สามสิบ แห่ง เพราะเขาเห็นว่าเป็นระบบที่จะช่วยให้เขาบรรลุความเป็นเลิศ ได้เร็วขึ้น ถ้าถามว่าตัวอย่าง ของประเทศไทย ที่จะพูดถึงกันคือใคร ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี อันนี้เป็นผลงานวิจัยที่มีมา สองสาม ฉบับแล้วที่ออกมา แล้วก็จะออกมาโดยการอ้างถึง ผลงานของสุรนารี ความคล่องตัวของสุรนารีที่ได้จากการเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับ แต่นี่มหาวิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัย เป็น หน่วยงานทางวิชาการ ที่จัดการศึกษาระดับสูงสุดของทุกสังคม และระดับที่เขาจัดแล้วทำให้คนได้วุฒิเนี่ยมันเป็นระดับที่ต้องคุ้มครองโดยกฎหมายด้วยถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจ เขาจะให้ปริญญาไม่ได้ฮะ และอันเนี้ยมันจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่เกิดขึ้นอย่างวันเนี้ย ทำไมต้องมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทำไม พิธีนี้ไม่มีในระดับอื่น ก็เพราะเรื่องของการที่จะเป็นบัณฑิต ซึ่งเป็นผลงานสำคัญของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้รับการยอมรับว่าถ้าทำดีทำถูกมีมาตรฐานจะเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวมเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่ส่วนตัวเท่านั้นคนจึงให้ความสำคัญต่อเนื่องมาจนกระทั่งตั้งแต่มีมหาวิทยาลัยมาร้อยกว่าปี จุฬาเป็นแห่งแรกจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยัง ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็น ภาษาใหม่เขาเรียกว่าอีเวนท์ที่ เป็นพิธีการที่ ทุกคนรอคอยอยากจะมีอยากจะได้อยากจะรู้สึกว่าเป็นส่วน เพราะเป็นสิ่งที่มีเกียรติเป็นสิ่งที่ได้รับการยกย่องยอมรับเพราะฉะนั้นในเรื่องที่เป็นสถาบันวิชาการและต้องทำให้ได้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องสอน ก็จะเป็นเรื่องวิจัยจะเป็นเรื่องบริการวิชาการและผลงานเหล่านี้ ก็จะเป็นผลงานที่ ไปมีประโยชน์ต่อเยาวชนคนรุ่นใหม่จะไปมีประโยชน์ต่อสังคมข้างนอกจะไปมีประโยชน์ ต่อการทำกิจการด้านต่างๆที่ต้องอาศัยคนในการเป็นปัจจัยสำคัญของการขับเคลื่อนก็จะเห็นว่า ผลที่เขามักจะประเมินกันเนี่ยเขาก็จะประเมินดูว่า มหาวิทยาลัยเมื่อตั้งขึ้นแล้วเนี่ย ทำภารกิจได้สมบูรณ์เร็วช้าแค่ไหนครบถ้วนหรือเปล่า แล้วในภารกิจเหล่านั้นทำได้ดีเด่น ที่เมื่อวิเคราะห์เปรียบเทียบแล้ว อยู่ในระดับใด ระดับโลก ระดับประเทศ หรือว่าระดับมหาวิทยาลัยเดียวกันเองด้วยการวัดแบบนี้ สุรนารีก็เห็นชัด ว่าเราเริ่มต้นจากการมีภารกิจที่ใช้วิชาการทำเนี่ยมากกว่าที่อื่นเพราะที่อื่นเขาทำสี่อย่างสอนวิจัยบริการวิชาการธนมูลศิลปวัฒนธรรมเราทำห้าครับเรามีปรับแปลงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยีแล้วเราก็อุตส่าห์มาตั้งชื่อมหาวิทยาลัยเราว่าเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อที่จะมองโลก มาสู่อนาคตเมื่อสามสิบสองปีที่แล้วว่า โลกจะต้องอาศัยเทคโนโลยีเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาควบคู่กับการมีคน และมีปัจจัยอื่นเราก็ยกอันนี้ขึ้นเป็นภารกิจที่ห้าอยู่ในพรบของมหาวิทยาลัย ถามว่ามีการประเมินและมีการตามเนี่ย เราทำได้ไหม ชัดเจนฮะ ว่าเราทำได้เราเด่นไหมอาจจะยังไม่เด่นเต็มที่แต่เราก็อยู่บนเส้นทางของความดีเด่นในเรื่องนี้อยู่เพราะโครงสร้างก็ดีสิ่งที่เราสะสมก็ดี เราไม่ได้ทิ้งเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีว่ามันเป็นภารกิจที่สำคัญ ซึ่งมีการวัดกันเป็นครั้งๆไปเช่นตอนเขาสนใจเรื่องมหาวิทยาลัยวิจัยเขาวัดกันมาระดับชาติเราก็ไปติดหนึ่งในเก้าแห่งเมื่อเรามีอายุเพียงสิบแปดปี เมื่อเขาวัดดูว่าเอ๊ะการที่จะเปิดสอนระดับบัณฑิตศึกษาซึ่งไปสนับสนุนการวิจัยด้วยแล้วก็มีคนไปสร้างนักวิจัยด้วยเนี่ยเราทำได้แค่ไหนเราก็ทำได้เร็วกว่าคนอื่นเพราะคนอื่นเขาจะสอนตรีอยู่หลายสิบปีแล้วถึงจะโทเอกของเราก็เปิดใกล้ๆกันได้หมดเพราะว่าอาจารย์เรามีคุณสมบัติที่เพียงพอที่จะทำอย่างนั้นได้จากตัวเลขอันเนี้ยในสามสิบสองปีที่ก่อตั้งเนี่ยเรารับนักศึกษาที่เรียกว่าเป็นปีบปีบทองช่อที่เท่าไหร่มันสามสิบช่อแล้วตอนนี้เพราะเราต้องใช้เวลาเตรียมอยู่ประมาณ สองสาม ปีแล้วเราถึงจะเปิดรับถามว่าผลิตบัณฑิตไปแล้วกี่รุ่น ยี่สิบหก รุ่นฮะรวมแล้ว สี่หมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ คนไม่น้อยนะครับแล้วก็เป็นปริญญาตรีอยู่ สามหมื่นเก้าพัน กับเก้าสิบเจ็ด คนเป็นปริญญาโทอยู่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนเป็นปริญญาเอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็เทคโนโลยีสังคม พันกับเจ็ดสิบเก้า ก็แสดงว่าเราได้ผลิตบัณฑิตทุกระดับหมดเลย ถ้าวัดอย่างนี้ก็ต้องถือว่า จุดเด่นของเราเรื่องการผลิตบัณฑิตโดยปริมาณที่ผลิตโดยความเร็ว ที่เราทำได้เนี่ยเราไม่ได้ต่ำต้อยน้อยหน้าใครเลย แต่มาถึงเรื่องที่ว่าแล้วเราทำให้คุณภาพบัณฑิตของเราเนี่ย เข้าสู่การทำงานที่ได้บ่นกันมากว่าบัณฑิตมีทฤษฎีจัดปฏิบัติไม่เป็น ไปแล้วบริษัทเขาต้องเอาไป อบรมเพิ่มเติมอีกกว่าจะเป็นงาน ทำไมมหาวิทยาลัยถึงไม่ทำซะให้เสร็จก่อนจบ แล้วก็เกิด employability ก็คือความสามารถในการทำงาน เราเป็นเจ้าแรกอีกเหมือนกันครับ ที่ได้นำเรื่องนี้เข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนนี้ก็ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ตอนนั้นเนี่ยคำว่าสหกิจศึกษาที่เราทำขึ้น มาเสริมหลักสูตรในแขนงต่างๆที่เขายังไม่มี การพัฒนาคนให้ทำงานเป็นเนี่ย ก็เกือบจะทุกสาขาจนกระทั่งเกิดศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพเป็นหน่วยกลางแล้วเราก็เป็นผู้นำเรื่องนี้จนสมัยหนึ่งรัฐบาลสนใจก็บอกต้องไปทำแบบสุรนารี แม้เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ยอมรับว่าต้นแบบอยู่ที่นี่ แต่ต้นแบบไม่สำคัญเท่ากับผลของการทำแล้วชัดเมื่อเขามีการสำรวจนักศึกษาเราจบทำงานได้ทันทีจองไว้ก็เยอะแล้ว สถิติได้งานก็มาอันดับหนึ่งจนเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่เด็กจบแล้วได้งานดี ก็เกิดจากการที่มีสกิจสกิจก็กลายเป็น signature เราเป็นมหาวิทยาลัยที่มี จานเด็ดไอ้คำว่า signature ถ้าใช้กับร้านอาหารก็แปลว่าจานเด็ดใช้กับเราก็คือโปรแกรมที่มีความโดดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ก็คือสหกิจ ไอ้นี่ก็เกิดขึ้นได้เพราะความที่เราเป็นมอในกำกับเรามีอิสระที่จะกำหนดสิ่งเหล่านี้ แล้วเมื่อพิสูจน์ว่าดีหน่วยที่เขาทำหน้าที่รับรองเขาก็ยอมรับคนอื่น ก็พยายามทำตาม ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยผมก็สรุปได้ว่าผมภาคภูมิใจเพราะว่าในการทำภารกิจตามที่กฎหมายกำหนดห้าด้านเนี่ย เราทำได้หมดทุกด้านนะ แล้วเราทำได้ดี ดีเด่นด้วย ใครมาประเมินก็ไม่เคยต่ำกว่าหนึ่ง หนึ่งในสิบเป็นที่หนึ่ง ไม่เกินที่สิบฮะ เรามีอยู่สามร้อยแห่งนะฮะประเทศไทยเนี่ย ในสามร้อยแห่งเนี่ยเราไม่เคยต่ำกว่าที่สิบบางปีก็ขึ้นไปที่สามบางเรื่องก็อยู่ที่หนึ่ง ไม่เป็นไร top สิบก็พอแล้วในในข้อเท็จจริงที่เป็นมหาวิทยาลัยเกิดใหม่เพียงสามสิบสองปีเพราะฉะนั้น ผมก็มีความเชื่อมั่น ว่าที่เขาเคยพูดกันว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างในวันเดียว มหาวิทยาลัยก็เหมือนกันฮะ ไม่มีมหาวิทยาลัยไหนมันสร้างได้ในปีเดียว แล้วจริงๆเนี่ย ก็ไม่มีมหาวิทยาลัยไหนฮะที่สามสิบสองปีแล้วจะโตเร็วเหมือนกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแต่เราก็ไม่หมายความว่า เราเป็นมหาวิทยาลัยสมบูรณ์ในขั้นที่พอใจและดีเด่นหมดแล้วไม่ใช่เราต้องมีโอกาสเติมเต็มและทำให้เห็นเป็นประจักษ์ในที่สุดว่าเราทำได้ ด้วยการสะสมกำลัง ของคนเก่งคนดีคนเสียสละเป็นแหล่งรวมผู้รู้ผู้เล่นไว้ที่นี่อย่างที่เคยรวมได้ รักษาเขาไว้ ส่งเสริมเขาให้เขาเนี่ยเป็นผู้ขับเคลื่อนให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเกิดความดีเด่นสมความปรารถนาเพราะนั้นในโอกาสที่เราจะเฉลิมฉลองครบสามสิบสองปี ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ชาวมทส ได้ร่วมพลังกัน แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อน ให้มหาวิทยาลัยของเราก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วผมจะดีใจเป็นที่สุดถ้าวันหนึ่งเขาจะบอกว่าเราปฏิบัติสมกับเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับและความเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับได้ทำให้เรายืนอยู่แนวหน้า ไม่ เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองไทยและถ้าเมื่อนั้น ประเทศไทยก็ควรจะได้รับประโยชน์จากเรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ